สวัสดีครับผม Channel ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้สายพานหน้าเครื่อง นะผมเบิกศูนย์มาเลยจากศูนย์โตโยต้าเส้นละ200 280 กว่าบาทอะไรเงี้ยผมจำไม่ค่อยได้ สายพานหน้าเครื่องมันจำเป็นไหมเพราะจำเป็นนะเผื่อมันขาดมาถึงอายุเวลามัน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นี่ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือผมจะใช้ประแจลูกบล็อกเบอร์ 12แล้วก็หา เหล็กแป๊บก็ได้เลยผมจะใช้ไอ้ด้ามตัวนี้ เจ้าประแจตัวนี้เอาไว้งัด ตั้งความตึงมัน หมุนแค่ตัวนี้ หย่อนไอ้ตัวไดชาร์จมันเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดู จำมันก่อนว่ามันไปตรงไหนมั่ง ปากกา mark มาใช้อะไร ใช้ mark ตำแหน่งตรงนี้ไปก่อนเลย ระมัดระวังแล้วก็มันอยู่ใกล้ ท่อแอร์ มันต้องขยับไดชาร์จให้มันเข้าไปอ่ะ ขยับมาแล้ว นี่เนาะจากตำแหน่งนี้ขยับมาแล้วสายพานก็หย่อนแล้ว พอจะ เอาออกได้แล้วนี่ไงนะ ขยับตัวนี้ยากมากผมคลายน็อตตัวนี้ออกด้วยตัวนี้ออกด้วยแล้วก็ใช้ค้อนตอก สกัดตัวนี้เข้าไป ผมหาไม้ไม่ได้ผมก็เลยใช้ค้อนตอก กับเหล็กไอ้ตัวนี้ตอกกับหัวน็อตอย่างเงี้ย ตอกค่อยๆตอกครับใจเย็นเดี๋ยวไดชาร์จเราแตก ทำงานเข้าอีก เนาะแล้วเราก็จะทำการเอาสายพานมันออกมา มันจะออกมาตำแหน่งนี้ ดูด้วยมันวนไปทางไหน ปึ๊บ นี่ก็จะออกมาแล้ว ประมาณนี้ทำการเปลี่ยนเส้นใหม่เดี๋ยวเราแกะเส้นใหม่ เส้นใหม่เราแกะออกมาแล้ว เนี่ยเราจะทำการใส่เส้นใหม่กัน มันก็ยังไม่แตก ไม่หรอกมันก็แข็งๆหน่อยก็ด้างแล้วเริ่มแข็งแล้ว เส้นใหม่ก็จะ นิ่มๆยืดหยุ่นนิดนึง โอเคก็ใส่เสร็จแล้ว นี่ แต่ว่าสายพานมันจะหย่อนอยู่ก็ดูความเรียบร้อยด้วยว่าแล้วทำถูกไหมอะไรไหม เนาะมีไฟฉายนี่ก็ส่องดู เผื่อมันตกร่องมันตกอะไรไหม ตรึงสายพานตัวนี้ เพราะขาตัวนี้ผมถอดออก เพราะมัน เนี่ยเดี๋ยวใส่ขาเดี๋ยวทำการตรึงสายพานกัน โอเคทำการตรึงสายพานเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตำแหน่งเดิมแล้ว จุด mark เดิมรอย mark แล้วเนาะตรงนี้ สายพานก็ตึงตึงเป๊ะนะเอาตึงอ่ะเอาจุดตำแหน่งเดิมของมันอ่ะ ทำการตรึงยังไงก็คือว่าผมเอาแป๊บหาแป๊บก็ได้หรืออะไรผมจะเอาด้ามประแจงผมที่มีอยู่ งัดระหว่างไดชาร์จกับตัวเครื่องเนี่ยหาร่องงัด อย่าให้มันโดนพวกปลั๊กไฟอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหัก หากเราทำการเปลี่ยนยาก เนี่ยเนาะมีปลั๊กไฟของมันไดชาร์จมันอยู่ ทำการงัดเลยครับงัดออกมาเลย ตำแหน่งนี้จะไม่ทำอันตรายอะไรหรอก จะไม่เป็นอันตรายอะไรตรงนี้ ก็ดูด้วยว่าตำแหน่งไหนมันเปราะเผื่อได้โดนไดชงไดชาร์จหักแตกอะไรเงี้ย โอเคก็จะประมาณนี้แหละ สายพานตึงเป๊ะนะผมการล็อกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราทำการสตาร์ทกันดูเลยว่ามันจะโอเคไหม ก็โอเคนิ่ม ไม่มีปัญหาอะไร ขอลองเปิดแอร์ดูก่อน ก็โอเคผมทำการเปิดแอร์แล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เรียบร้อยดีครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเรา ทำเองได้ครับ service เองได้สายพานเส้นละ200กว่าบาทเราเปลี่ยนได้เลย แต่ก็ค่อนข้างทั้งหน่อยนึง เนาะถ้าคลิปก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับผม